เฮียคนนี้หล่อมากเออที่ว่าก่อนเจอเฮียฉันอยากกินอาหารแบบสบายๆแบบพวกแบบเป็นกินพวกของกินเล่นๆก่อนเธอ
โอ้โห ถ้าเกิดอย่างนั้นนะ อยากกินของเล่น ๆ นะ ให้เด็กคนนี้มาส่งเลยดีกว่า เฮียเกรทวรินทร์
อ้า
สวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ
วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หน่อย
แม่สวัสดีแม่ สวัสดีฮะ โอ้พี่ทีมงานพี่โคตรเยอะนะเหมือนขนมาทั้งซอยเลยอะ
เดี๋ยวพูดอย่างนั้นเดี๋ยวถูกสาธารณสุขด่าไม่เกิน
นี่
เออ
ห้าคนค่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ไม่เกินห้าอ๋อกลับบ้านไปหมดแล้วที่เหลือ
ไม่เกินห้าคน ที่ ที่เราเปิดเสียงนี่คือเสียง sound effect
ไม่เมื่อกี้เมื่อ กี้ผมเห็นมารับผมเยอะข้างล่างไง
อ๋อเขากลัวไง
กลับบ้านหมดแล้วโอ้วิ่งกลับไปไวมากเลย
เฮ้ย
อันนี้อะไรคะคุณ
ครับผม Kari kari ครับ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะเมาเรื่องคาริคารินี่มาจากไหนจ๊ะ
หนังปลาแซลมอนครับ จ๋า มาจากบ้านเลยครับ
บ้านไกลไหม
บ้านไม่ไกลมาก
แล้วบ้านมีผู้หญิงมีใครอยู่ไหม
อ๋อบ้านไม่มีครับแล้วก็ประตูห้องนอนไม่ล็อกด้วย
โอ้
อ้า
ยเดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นยังไง
ว ระวังระวังระวังผีผ้าห่มนะ
นี่เฮียเขานี่กำลังจะกลับมารีรันอีกแล้ว
เออ
เออ
เขาวานให้กล้องจุดจุดจุดของลับ
ใช่ใช่ เขาวานให้หนูเป็น
เขาวางให้หนู
อืม
เป็น
ของลับ
เนี่ย
สายลับ
พี่พูดอย่างนี้ผมตั้งแต่ก่อนละครยังไม่ on air
แล้วดังไหมล่ะ
ดีครับ
ดังจะตายเพราะต้องดังอีอาอีอา อันนี้เป็นคู่แข่งของดิฉันฉันไม่อยากจะพูดโปรโมทเลย
ทำไมพูดเลย
ทำไมอ่ะ
ของคุณชื่ออะไร
พี่พูด คาริคาริ
ของดิฉันชื่อคารุคารุ
อืม
คารุ
คารุนั่น
ถ้าพูดแบบเต็มเต็ม
คารุตูด อุ้ยตายโทษคุณผู้ชมนะคะ
พี่ไม่ต้องขอโทษแล้วแหละ
อืม
มันไปแล้ว
พูดแล้ว
มาขนาดนี้แล้ว
ครับ
อ่ะอันนี้เป็นอะไร
เกรซทำนานหรือยังฮะสำหรับ Kari kari ตัวเนี้ย
อันนี้ทำได้ประมาณปีสองปีแล้วครับ
ปีสองปีแล้วเหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ยเกรซเดี๋ยวก่อนที่พี่อ๊อฟเคยได้ยิน
ขา
Kari kari เนี่ยนะมันเป็นหนังปลาแซลมอนใช่ไหม
ใช่แกะกินให้ดูเลยดีไหม
ดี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 พี่กินด้วย
เออได้เลยอันนี้รสอะไร
อันนี้รสอันนี้รส sour cream
เออเออเกรซชอบกินรสอะไร
คือผมผมชอบรสนี้ที่สุดเลยตอนแรกตอนแรกเราเริ่มต้นด้วยอันนี้ก่อนคือผมทำกับพี่กิกดนัย
หรอ อืม
อ่า
แล้วก็คือเรามีร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้วแล้วคือร้านเราเนี่ยปลาแซลมอนออกดีมากเราก็เลยแบบ
เออเอออ๋อเสียดายหนังมันน่ะเออ
คิดหาว่าเราจะทำยังไงดีกับ หนังปลาแซลมอนอะไรอย่างนี้ใช่ฮะแล้วเราก็แบบว่าเป็นอันนี้เป็น original ครับเป็นเคลือบไข่เค็ม
อ่ะลองสิ
แล้วใครเป็นคน
เคลือบอะไรนะ เคลือบไข่เค็ม
ไข่เค็มไข่ที่เป็นที่เป็นไข่อะพี่
ไข่เป็ดนะไม่ใช่ไข่
เออไข่เป็ด
ที่ไม่ใช่ไข่แบบที่พี่คิดอะ
คนน่ะ
เออเออไหน
อืม
พี่ขอลองกินหน่อยสิ
คุณเกต
ครับ
ถามนิดนึงใครเป็นคนล่าปลาแซลมอนมา
จ๋า
ปลาแซลมอนจากน่านน้ำไหนเนี่ย
อ๋อ ปลาแซลมอนแถวใต้สะพานพระรามแปดครับ
โดยส่วนใหญ่แล้ว โอ้ดีอร่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่ปลาแซลมอน
หยอกหยอก
นั่นปลาช่อนมั้งปลาช่อนปลาดุก
คือคือ
ปลาแซลมอนเกตนี่ไม่มีกลิ่นโคลน
ไม่มีไม่มี
บ้าเหรอ อีนี่
ว่ายทวนน้ำอย่างแข็งแรง
เหรอ
นี่อร่อยไหมล่ะโอ
เฮ้ยหลอ้กเปล่าหนังปลาสลิดเปล่าวะ
ย
อืมนี่ลองชิม
สีมันหนังปลาสลิดเลยอีปิยะ
ไหนดูสิอุ้ยไม่ใช่ปลาแซลมอนบ้านหล่นยังปลาสลิดแบบนี้
ขว้างปุ๊บแตกอะ
เฮ้ย
ความ
เพราะ
กรอบ
กรอบใช่
มันกรอบใช่ไหม
เฮ้ยกรอบอ่ะ
คว้างปุ๊บแตก
กรอบอ่ะได้ยินเสียงเคี้ยวของเกรซนะรู้ว่ากรอบเดี๋ยวดูนี่นะคะ
ขออนุญาตนะพี่ต้อง
อันนี้
ขอ
กินห่างกันหน่อย
ขอให้เอ่อซาวเอาไมค์เข้ามาจ่อปากดิฉันนะคะในความกรอบของ Kari kari
เงี้
นี่อืมเป็นไง
ย
อืม อืมไม่น่า
เอออร่อย
ดี
เชื่อ
คือคือคือผมกับพี่กิกชอบรสนี้แล้วก็อันนี้เป็นต้มยำแล้วก็มีสีเหลืองอันนี้ครับ อันนี้
รสอะไรอันนั้น
เฮ้ยเฮ้ยโหโทษโทษโทษพ็อปพ็อป
เอ้ยอย่าดึงดิเราจัดเอาไว้สวยๆ
ข้างหลังข้างหลังมีข้างหลังมีข้างหลังมี
อยู่ข้างหลังนี่
โอ้ อันนี้อันนี้รสลาบ อันนี้รสลาบ
แล้วนี่รสอะไรอ่ะ
อันนี้อ่าเป็น original ซึ่งทุกทุกรสเนี่ยเราเคลือบไข่เค็มหมดเลยแล้วก็ส่วนผสมก็จะแตกต่างกันไป
ไปเอาอะไรมาคิดว่าเคลือบไข่เค็มเพราะมันเก๋เพราะว่าส่วนใหญ่หนังปลาแซลมอนอ่ะ
อันนี้มีความลาบ มันมีช่วงช่วงหนึ่งมันเป็นเทรนด์ไข่เค็มไงฮะแล้วเราก็แบบลองให้คนทำแล้วก็เอามากินจน
อืม
จนกว่าจนกว่าจะแบบรสชาติถูกใจอ่ะเราถึงแบบว่าเอาออกมาอะไรเงี้ย
เหรอ เอ้ยเอาบอกโปรโมชั่นก่อนก่อนจะบอก
อ่ะโปรโมชั่นโปรโมชั่นซองเล็กนะฮะซองเล็กก็
เนี่ย
ใช่ซองเล็กอันนี้อันนี้นะครับซองเล็ก จากหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทเราขายแค่หนึ่งร้อยเก้าบาทแล้วก็ส่งฟรี
อืม
นะครับแล้วก็ซองใหญ่อันนี้นี่ซองใหญ่และซองใหญ่ก็มีมีที่รูดเก็บด้วยถ้า
อุ้ยคุ้มคุ้ม อุ้ยมีที่
สิบ
สมมติว่า
รูดด้วยที่รูด
สิบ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 
มีที่รูด ที่รูดนั่นแหละพี่
รูดได้
ถ้าทานไม่หมดซองใหญ่เนี่ยจากหนึ่งร้อยสาม อ่าสามร้อยห้าสิบบาทแล้วก็ส่งฟรีด้วย
โอ้
นะ
เออ
กินได้
กี่กี่ซองก็ส่งใช่ไหม
ส่งฟรีหมด
ผมฟรีหมด
ไม่ต้องบอกอย่างนี้ว่าความโดดเด่นเนี่ยนะคะลองได้ชิมแล้วเนี่ยหนังปลาแซลมอนทั่วๆไปเราเคยกินแล้วแต่ของเขาเนี่ยมาเคลือบไข่เค็มมันทำให้เรารู้สึกเหมือนรสชีสแต่เป็นชีสแบบไทยๆอ่ะ
ใช่ อ่าใช่ใช่มันเป็น
โอ้โอ้มันมันดูเป็นกลายเป็นของละมุนที่คุ้นลิ้นของคนเอเชียเฮ้ยมึงหิวข้าวเหรออีอ้วน อะไรเนี่ย
snack ที่พร้อมให้คุณกักตุนในช่วงนี้
เฮ้ยคุณกินแบบเอาเป็นเอาตายอ่ะ
เฮ้ยมันอร่อยไม่เคยกินเลยอ่ะ
ดูชิ้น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 ใหญ่ด้วย
กินตั้งใจเนาะเราอ่ะ
อร่อยว่ะ
เฮ้ยอร่อยจริงๆนี่รส
นะ
sour cream นี่ฉันชอบเหมือนกัน
มัน
คุณ
sour cream มันจะมีความเปรี้ยวๆอันนี้
ชอบอันนี้ ลองลอง original สิ
อันนี้ original เหรอ
origi
อร่อย
หูยดูนะคะ
อืม
ชิ้นของหนังปลาแซลมอนเขาเนี่ยเป็นคำไม่ใช่มันแหลกมันเหลวอะไรอย่างนี้นะคะ
ร้อยสามสิบห้าหรือร้อยเก้าบาทถูกมาก
สามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีเนี่ยกี่กรัมลูก
ใช่ อันนี้สามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีครับส่วนห่อเล็กจากหนึ่งร้อยสามสิบห้าเหลือหนึ่งร้อยเก้าบาทส่งฟรีเหมือนกัน
ลืมบอกติดไปอ่ะ
อันนี้กี่กรัมอันนี้กี่กรัม
วิธีการง่ายๆ ซี เอฟ เกต
ทำไง
แล้วส่งมาให้เราเราจะยืนยัน
เฮ้ยแล้วจะรู้ได้ไง
แอดมินยืนยันแล้วก็แคปเอาไว้เดี๋ยวเราส่งให้
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าซื้อห่อเล็กหรือห่อใหญ่
ก็หยิบแล้วก็ติดต่อตอนหลัง
อื
อ่า
มอืมอืม
อืม
เดี๋ยวก่อนน้องเกรซแล้วพี่อยากรู้เลยว่า
จ๋า
ตอนนี้มาอะไรเอ่อมาที่ตลาดของเราเนี่ยเกรซให้สิทธิ์เราประมาณไหนกี่สิทธิ์
อืม อะไรนะฮะ ขอ เคี้ยวอยู่
ให้กี่ให้กี่สิบ
ให้กี่สิทธิ์
ก็แล้วแต่เลย แล้วแต่เลย
สิบห้านาที
ก็แล้วแต่ในช่วงนี้เลยครับ
ให้เล็ดลาดเต็มที่
ไม่ไม่ไม่กำหนดว่าจะว่าจะแบบ สิบหรืออะไรเท่าไหร่เต็มที่เลย
อืม
นี่มาเรื่อยๆน้องเกส
อืม
confirm อีกแล้วเห็นไหม
มามา
อืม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 
ซี เอฟมา ซี เอฟ นี้ย่อมาจากอะไรพี่
นี่
อุ้ยเกรซ
confirm ใช่ไหม
confirm
เมื่อกี้ตอนแรกคนดูเราสี่ร้อยกว่าคนนี่เหลือสิบหกคนเองอะ
เฮ้ยไปไหนกันหมดแล้วเฮ้ย
บ้าหนึ่งจุดหก
กลับมาให้หมด
หนึ่งจุดหกนี่เท่าไหร่วะ
อ๋อ
พันกว่า พันกว่าอีอุ้ยแต่อย่ากระด่าว่าอีหนังปลาแซลมอนเลย
เหลือสิบหกคน
ตากูไม่ดี
อีดอย มันบอกว่า
กูมองไม่เห็น
พันหกมันบอกว่าสิบหก
เหลือสิบหกคน
อีลดคุณค่าของ
ตกใจเลยอะไรวะเกสมาทำไมเหลืออยู่สิบหกคน
ของตลาดกูมาก หนึ่งจุดหกอีควาย
โอ้ ไม่เรียกชื่อเต็มเพื่อนอย่างนั้นสิ
กูอยากจะด่า
ไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรว่ากันไม่เป็นไร
ตาไม่ดีคุณแม่เขาแก่แล้ว
เอ้า แต่จะบอกว่านอกจากจะมาช็อปในตลาดของเราน้องเกรซคนก็จะไปซื้อได้ที่ไหนอ่ะ
ค่ะ อันนี้เรามีขายที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็กูเม่ครับ
อืม
โอ้
แต่
ไฮโซ
ไป ขอโทษไปซื้อที่นั่นไปเลยคุณไม่ได้สิทธิพิเศษคุณไม่ได้โปรโมชั่น
ใช่ใช่ ใช่
เออ
แต่ถ้ามาซื้อแฟนคลับของเกรซแล้วเคยทานเป็นประจำอร่อย
ถูก
Kari kari มาที่ช้อปสตาร์มาร์เก็ตสิทธิพิเศษคือ
อันนี้ค่ะหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทตอนนี้เหลือเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าบาทฟรีค่าจัดส่ง
บอกมันว่าปวดหู
กูก็เจ็บคอเหมือนกัน
ปวดหูแม่ปวดหู
อันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะจ่ายเท่าไหร่คะคุณเกศ สามร้อย ปวดหู
อันนี้อันนี้ห่อใหญ่สามร้อยห้าสิบบาทครับส่งฟรีครับ
ค่ะส่งฟรีค่ะ
อ่า
สองร้อยสามสิบกรัมแถมนะคะมีที่รูดค่ะ
เฮ้ยนี่ห่อใหญ่จริงๆนะ
มีหูรูดแจกด้วยมีหูรูดแจก
มีที่รูด เรามีที่รูดสำหรับคนที่แบบว่าทานไม่หมด
มีหูรูดอะไรเรา
รูดแจก
มีที่รูด
มีที่รูดแจกด้วยนะครับ
ซิปนั่นเอง
ทำไมเธออยู่ๆเธอมาทำหนังปลาแซลมอนเคลือบไข่เค็ม
ก็เขาบอกแล้วไงว่าเขาเปิดร้านอาหารญี่ปุ่น
ใช่คือจริง
ไม่ไม่ที่อยากรู้แล้วเธอมีแรงบันดาลใจถึงมาทำได้ไง
ๆชอบไงชอบชอบทานจริงๆชอบทานอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้วแล้วช่วงนั้นมีพวกหนังปลาอะไรออกมาเยอะไงแล้วผมกับพี่กิกอ่ะคือออกกำลังกายอ่ะแต่ทำไมชอบกินของพวกนี้อ่ะ
โอ
อืม
แล้วก็แบบซัดกันเต็มเหนียวมากอ่ะเฮ้ยอันนั้นอร่อยอันนี้อร่อยใช่ครับ
้ แสดงว่าไม่อ้วนด้วยนะเนี่ย โอ
ทอดทอดด้วยกระทะใบ
้
อันนั้นอร่อยอันนี้อร่อยอะไรเงี้ย
บัวเหรอ ทอดด้วยอะไรด้วยหม้อหรือว่าด้วยกระทะใบบัวด้วยอะไร
กระทะใบบัวเป็นไงพี่ยุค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 ไหน
อีนี่เขาชอบเขากินอาหารในกระทะใบบัว
เอาซองตบปากไว้ที่พ่อที่บ้านอีนี่
แม่ แม่เขาคลุกอาหารในกระทะใบบัวเทเขากินโอ้ยชอบ
มันบ้าขายขึ้นขนาดนี้เดี๋ยวพ่อขนาดเขาต้องไปโรงงานสิยะถูกไหมน้องเกด
ใช่ เฮ้ยแล้วผมบุกโรงงานมาแล้วด้วย
เออ
เดี๋ยวที่โรงงานแบบดีมากคือสะอาดมากๆคือใช่ครับไป
อืม เนาะ ใช่ไหมคะ
โอ้โห
ลุยที่โรงงานกับพี่กิกมา
มากันเยอะเลยเนี่ยคุณ
เอาถ้าเกิดว่า
ขอบคุณค่ะ
มันไม่สะอาดนี่กินของเขาไปท้องเสียเขาก็มาว่านี่เขาระดับพระเอกนะแล้วเขาทำของนี่เขาเอาตัวเขาการันตีขนาดนี้ทำไมยิ่งพูดกับเกสนะมันผ้าหลุดตลอดเลยอ่ะ
มันยิ่งหลุด เนาะ
ดีว่าแค่แมสหลุดเนอะเสื้อกางเกงไม่หลุดงั้นน้องคงไหว้อะ
ชอบเลยอ่ะ
น้องก็ไม่ได้มีอารมณ์นะเขาว่าจะส่งเขาเข้าเมนนี่
ปวดให้น้องเขาตัดสินใจเองก็ได้เกสตอนนี้มีแฟนยัง
ก็อืมนะครับ
เออเหรอเหรอ
อืมนะฮะ
แล้วตอนนี้ทองแพงมากเลยที่ร้านทำไงอ่ะ
แพงทองแพงครับ
แพงอ่ะแล้วที่ร้านรับซื้อป่ะ
แต่ว่ามันก็ขึ้นขึ้นลงลงครับช่วงนี้
เหรอเหรอพี่พี่พี่อยากจะขายอ่ะซื้อไหม
ใช่ฮะ ซื้อพี่เอามาขายดิพี่เอามาขายผมเลย
เฮ้ย
ฝากร้านนะข้างทองหวังไทยเจ๊กุ้งอ่ะ
เออร้านร้านทองชื่ออะไรนะ
หวังเงินไทยเจ๊กุ้งอยู่เพชรบูรณ์อำเภอ
เออ
โอ้เพชรบูรณ์
หล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์
ก็คุณก็เอาของคุณห่อขึ้นรถบัสไป ไปขายที่เพชรบูรณ์ แต่ฉันชอบชอบคุณแม่คุณมากเลยนะคุณแม่คุณน่ะเก่งมากสุดยอดคุณแม่ซุปเปอร์มัม
เออ ขอบคุณครับ
เออจริงๆยอมเลยอ่ะ
คือตอนนี้ก็
เออ
ช่วยแม่ขายทองด้วย
อืมทำไมเธอแม่ขายทองทำไมเธอไม่ขายทองม้วนวะ
เอาเอาน้ำให้เกสหนึ่งก่อนน้ำหนึ่ง
ทำไมเธอขายหนังปลา
น้ำไม่เป็นไรฮะได้อยู่ ไม่ได้ไม่ได้ต้องต้องฉีก
ต้องฉีกจากแม่
ต้องฉีกนิดนึง
นอกจากหนังปลานี่เกสขายอะไรอีกบ้างร้านอาหารญี่ปุ่นชื่ออะไรอ่ะ
ก็ จริงๆชื่อชินไคซูชิครับตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่เหมือนกัน
เฮ้ย
ขายแซลมอน
อ้าวฟังฟังพวกเราเขาเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นด้วยร้านอาหารญี่ปุ่นเขาตั้งอยู่ที่ไหนอ้าวเฮ้ยดูดน้ำซะงั้น
พี่ก้องขอบคุณมากพี่
เออนึกว่าจะตอบเรา
คุณเกศคะปากคุณเลอะหนังปลากับไข่เค็มที่เคลือบอยู่ค่ะ
ทำอะไรก็ได้ใช่ป่ะ
คุณเกสคะแล้วร้านญี่ปุ่นคุณอยู่ไหนคะ
ร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่ที่เอ่อราชพฤกษ์ครับ
เออ
อ๋อ
หนึ่งสาขาและอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่ The Express กาญจนาภิเษก
ตอนนี้คือต้องสั่งเป็น Delivery
สั่ง Delivery แต่ว่าที่เอ่อตรงสาขาราชพฤกษ์เปิดแล้วตอนนี้เปิดแล้วแล้วเราก็จัดโต๊ะอย่างดีเลย
เหรอ เมื่อไหร่ แล้วเมื่อไหร่ปิด
มีที่กั้น
ไม่มีปิด
ไม่มีไม่มี
ปิดที่ปิดตอนสามทุ่ม
ปิดใช่ตอนแบบก่อนเคอร์ฟิวเราปิด
เออปิดสาม
อื
อืม
ทุ่ม
แต่ถ้าปิดแบบปิดยาวๆไม่ปิด
ม
ไม่มีไม่มีไม่ปิดขายอะไร
ไม่มี ปิดมาแล้วเดือนหนึ่งก็ไม่มีกินแล้ว
เอาพวกพี่ก็เหนื่อยกันเนี่ย
ไม่แล้วส่วนใหญ่น้องขายเป็นแนวไหนซูชิฮอตเพลทหรือว่าอะไร
เป็นซูชิครับ
เออ
อืม
เป็นซูชิและเมนูที่ร้านที่ออกดีที่สุดคือแซลมอนเพราะว่าแซลมอนสดมาก
โอ
เออเขาถึง้มาทำหนังอ่ะ
จิ้มกับวาซาบินะ
ๆใช่โอ้โหแบบดีมาก
เอ้ยแล้วก็จิ้มปุ๊บมาซอยนั่นน่ะโอ้
เด็ดมากแล้วตอนนี้อะไรอะไรนะพี่
ซอยนั่นไงผักอะซอยผัก
ซิเสร็จแล้วซอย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 
ซาซิโมะมีไหมซาซิโมะ
มีฮะ
เออมีด้วยโอ้โห
มี
ซอยซิบุคืออะไรวะ
ซาซิมิ
อ๋อ
พี่เป็นพี่น้องกันไง
ได้ยินยังไงอ่ะเฮ้ยคุณเขา ซี เอฟ เกรดว่า
ย้ำอีกทีหนึ่งก่อนย้ำอีกทีหนึ่งก่อนคุณท็อป วันนี้พิเศษสุดคือซองเล็กนี้ ตอนนี้คือเจ็ดสิบกรัมนี่ปกติหนึ่งร้อยสามสิบห้าเหลือเพียง
หนึ่งร้อยเก้า
หนึ่งร้อยเก้า
เก้า
บาท
บาท
บาทฟรีฟรีแค่จัดส่ง
ส่งฟรี เหลือห้านาที
ซอง ซองใหญ่สองร้อยสามสิบกรัม
ใหญ่มาก
อ่าเดี๋ยวผมดูแล้วผมพูดให้อ่าทุกคนตอนนี้เหลือแค่ห้านาทีเท่านั้น
เออ
เออ
พิธีกรไม่พูดผมพูดเอง
แล้วจะบอกว่า Kari kari นะไม่เอาเปรียบใครซองใหญ่ใหญ่ใหญ่
นี่ใหญ่จริงใหญ่จริง
ใหญ่มากนี่ดูตูดตูดไม่ได้แป๊บๆนะนี่ดู
คุณ ซองใหญ่นี่คือสองร้อยสามสิบกรัมนะคะ
กล้องไหนวะ
ใช่
และใส่แน่นนะคะบางบางบางยี่ห้อนะคะเปิดมาฉันแบบอุ้ยมันโกหกกู
นี่ นี่คุณก้องคุณก้องตบไม่ลงอ่ะตบไม่ลงอ่ะมันแน่นอ่ะมันแน่น
มันแน่นไง มัน
นั่น
อ่ะ
แน่น
นั่น
สามร้อยห้าสิบบาท
คุณดูคือคือเขาใส่แบบของดีอ่ะคือคนอื่นเนี่ยเวลาเปิดนะบางบางผู้ชายนึกว่าของเหลือไว้อ่ะ
โอ้ว้ายตายแล้วนี่
ว้าย
ตายแล้ว
ค่ะ
คุณท็อปขา
ไม่มีอะไรค่ะของไม่มีอะไรค่ะ
ยับไปตรงนั้นยังไงคะนี่คุณเกรซขโมยกลับบ้าน
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
มันไม่มีนั่นดูทางนั้นดีกว่าเกต
เอออย่าดูตรงนี้เลย
อืม
อ่ะวันนี้นะคะส่งฟรี
คนสั่งไปแล้ว
ง่ายๆสั่งซื้อโดยใช้วิธีซี
อู้ตายแล้วใหญ่มากเลยอ่ะ
เอฟ นะคะ Grace นะคะส่งมาให้เราแอดมินก็จะยืนยันแล้วคุณก็แคปเอาไว้เดี๋ยวเราจะติดตามไปนะคะแล้วก็
ใช่
inbox เข้ามาค่ะ
ครับผม
ซองนี้พิเศษนะคะเพราะว่าผ่านหน้าท้องดิฉันแล้วใครจะซื้อ
ผ่านหน้าท้องพี่ท็อปแล้ว
มีกี่รสคะคุณเกรซย้ำอีกทีกี่รส
ลดให้เหลือสามร้อย
มีทั้งหมดสี่รสครับอันนี้เป็น original เป็นเคลือบไข่เค็มอย่างเดียว
สีดำ
อันนี้เป็นไข่เค็ม sour cream ก็เป็นไข่เค็มเหมือนกันแต่เป็น
sour cream
sour cream
สีแดง
อันนี้เป็นไข่เค็มต้มยำ
และอีกสีหนึ่งค่ะ
ไข่เค็มลาบสีเหลือง
สีเหลืองไข่เค็มลาบ
อืมลาบนี่แบบว่ามีข้าวคั่วด้วยนะพี่
ครบสี่รส จริงเหรอ
โอ้ยเหรอ
ผมกับพี่กิกเถียงกันตั้งนานแบบเฮ้ยเอาไงดีวะเพิ่มดีเพิ่มข้าวคั่วไปให้มันเยอะกว่านี้ให้มันมีความแบบ
เออเออกรุบกรุบแกะสิแกะแกะ
มีเอกลักษณ์ให้มีความเป็นไทยนิดนึง กินเลยดีกว่า
กินดีกว่าอยากลอง
ไอ้อันนี้ให้กินให้กินรสลาบ
เห็นไหมเฮ้ย
ใช่ไหม
มันต้องลองมันจะได้พูดได้คนเราไม่ลอง
พี่พี่
เออไหนลองสิ
มันจะพูดได้ยังไง ลองไหมพี่ก้องอ่ะ
ลองสิ
ลองปะ
ลองไม่กล้องเหรอ
ลองให้พี่ก้องกิน
อย่าเลยมันเดี๋ยวสงสารเกส เพราะพี่กินเก่ง
<laughs>
เหลือแต่หัวกับ
โอ้ยเกมึงเจอกูมึงจะลืมไม่ลง <laughs> ยิ่งกว่ากินหนังปลา Kari kari
นี่ดูดิเขายิ้มยังดูไม่มีเหงือกเลยดูไม่มีฟัน
โอ้ รื่นปรุส
ลื่น
ปลาแซลมอนที่มันดูดนมอ่ะ
ลื่นปึ๊ส
อุ๊ยเราพูดอะไรเป็นเนี่ยท็อปเสียภาพพจน์
พี่ไม่ทันแล้วพี่มาเป็นเรียงความเลย
ดัดจริต
เป็นไงฮะเด็ด
อืม อืมอันนี้อร่อยมีมีกลิ่นมะนาวด้วยว่ะ
นี่จากไทย
อ่าอันนี้ลาบ
มีกลิ่นมะนาวด้วย
อ่ะ
ลาบ
อืมเวฟ
อืม
ครั้งแรกเลยนะเรามาเจอกันช้อปสตาร์มาร์เก็ต
อืมครับ อืม
น้องเป็นไงบ้างบ้านตลาดพี่จะไปรอดไหม
รอด
อะไรนะนี่
รอดสิรอดสิ
เก็บกูกุ้มใจ
ผมดีใจมาก <laughs> อะไรนะพี่
เอาแอลกอฮอล์ฉีดปาก
นี่ผมดีใจมากนะที่ได้มาบุกที่นี่สนุกกว่าคุยที่บ้านเยอะเลย
เห็นไหม
อืม
ต้องมาบุกนะต้องมาบุก
เออ เอ้ยน้องว่าไงโอเคไหมเพราะว่าน้องมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจอะ
ครับ
น้องว่าตลาดเราน่าสนุกไหม
โอเคครับ น่าสนุกมากแล้วถ้าถ้าเกิดว่าพี่สองคนยังเป็นพิธีกรอยู่นะ
เนาะ
เอ้า ยังอยู่ยังไม่ตาย
<laughs>
ไม่เป็นอัมพาตเป็นพิษ
ผมยังไม่ได้พูดเลย
มึงอวยพร
อ๋อ อวยพรอวยพรตลาดเรานิดนึงวันนี้เราเปิดแผงครั้งแรกนี่ดาราระดับซุปเปอร์สตาร์ของเมืองไทยมาเยือนให้เกียรติเนาะวันนี้ต้องขอบคุณน้องเกรซแต่อย่าเพิ่งไปนะนี่ขอบคุณ
เออโอเค ขอบคุณครับขอบคุณมากเลย
ด้วยความซาบซึ้งใจก่อน
ขอบคุณมากครับที่แบบว่าชวนผมมาแล้วก็ผมว่าทุกวันเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นศิลปินดารานักแสดงเราก็แบบว่า มีเรียกว่ามีช่องทาง เอ่อทำธุรกิจเป็นของตัวเองเยอะแล้วผมเชื่อว่าการช่วยกันในวงการมันเป็นอะไรที่แบบดีมากๆแล้วตอนเนี้ย
อืม
สินค้าออนไลน์มันเป็นเหมือนแบบ มันง่ายแล้วมันเหมาะกับยุคนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ก็เราเราจะได้รู้เลยนะคะว่าคนที่ คือเขาเป็นนักแสดงยอดนิยมแต่สิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาตั้งใจทำเนี่ยเฟ้นหากันจริงๆนะระดับพวกนี้เขาทำมันแบบโอ๊ยตั้งอกตั้งใจเพราะเขาเอาชื่อ
อ่า
ใช่ใช่ใช่
เสียงเนี่ยเป็นประกันอันนี้ข้อที่หนึ่ง
ครับ
ข้อที่สองคนถามเข้ามาว่าตกลงรสไหนอร่อยคะ
อร่อยทุกรส
ดิฉันบอกเลยถ้าถามตัวดิฉันดิฉันชอบรสลาบมีความเปรี้ยวเผ็ดนะคะแล้วก็มีความเค็มเหมือนกับเรากินลาบผสมไข่เค็มอ่ะอร่อย
อืมอืม
ดิฉันชอบ
จริงๆ
original
original ไม่ใช่ oral
เอา
original ชอบมาก
โยงตลอด
อร่อย
เนี่ยอันนี้อุ้ยดูดูดู
รสชาติมันดีมากมันมีกลิ่นของหนังปลามันมีความเข้มโอ้ยอร่อยเลยแล้ว
อืม
อืมหนังปลาเขาเป็นอย่างนี้เลยอ่ะน้อง
ไม่ใช่หนังปลาแบบที่คุณกินตามร้านก๋วยเตี๋ยว
ใหญ่มากอ่ะ
หนังปลาเนี่ยมันคนละชั้นกันเลย
อืม
โอ้โอ้โอ้
ไอ้ตอนที่กินร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยไม่ใช่แบบนี้
นี่นี่
ใช่เออ
sour cream ก็เด็ด
ขออีกนิดนึงได้ไหม
ได้
เราสามารถเอาไปทำแบบกับหลายๆอาหารได้นะอันนี้ลองมาแล้วแบบไปใส่โจ๊ก
อย่างเช่น
หรือว่าแบบสมมติว่าคุณ
โอ้
เออ
กินส้มตำใช่ไหมเฮ้ยเขาเขียนป้ายขอบคุณผมแล้วผมยังไม่ไป
ไม่เป็นไรไม่เอาไม่ไปยังอยู่ก่อนได้
อยู่ก่อนพักมิ้นพักมิ้น
อืมมิ้นท์สวัสดีแล้วก็ส้มตำอ่ะพี่เวลาส้มตำอ่ะคนกินส้มตำแล้วมันจะเหลือน้ำน้ำเนี่ย
อืม
นี่เอาอีนี่เข้าไปนะ
โอ้โห
โอ้
จาบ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 คลุก
ย อุ้ย
โอ้ย
คลุก
เสียงอะไรคะคุณ
นี่นี่
เสียงคลุกเสียงคลุก
อืมคลุกคลุกกับน้ำจาบจาบจาบอ่ะ
โอ้ยกูไม่ไหวแล้วขอตัวห้องน้ำก่อนนะเดี๋ยวมา
พี่ หัวไวอะเรา
เสียงจอบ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 
มันดีมากมันดีมากพวกใส่แบบเข้าไปในส้มตำอะไรเงี้ยดีมาก
เออแต่ Kari kari ของคุณ
อยากให้ลอง
คืออันนี้พูดจริงๆในฐานะที่ดิฉันเคยกินครั้งแรกแล้วบอกเลยว่าคาดไม่ถึงว่ามันจะรสชาติดีอย่างนี้แล้วก็ไม่
ครับ ค่ะ
อืม
คิดว่าของของน้องคือบางคนบอกว่าเฮ้ยสินค้าดาราขายแต่ชื่อเสียงเราวะบอกเลยเอาเท้ามาเหยียบหน้าคุณก้อง
ลอง
ว้ายทำไมล่ะมึง
เลย
<laughs> ทำไมต้องหน้าฉัน
เขาหวังพูด
เฮ้ยแต่จริงๆยืนยันได้
อร่อย
อร่อยจริงๆนี่เห็นไหม
ไม่อร่อยเหยียบหน้าดิฉัน ตามหาตัวให้เจอแล้วกัน
อันนี้นะคะโปรโมชั่นดีๆอย่างนี้ก็ฝาก
อร่อยจริง
ครับ
กันเอาไว้นะคะจากหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทเหลือหนึ่งร้อยเก้าบาทและอันนี้สามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีอ้วนหนาตับเลย
อ่
ใช่
นะเพราะฉะนั้น
ค
า
รับไปเลยนะคะ
รับผม
อ่า
อืม
ขอบคุณน้องเกรซวรินทร์นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ท็อปขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องน
ขอบคุณมาก
พี่ก้องขอบคุณครับ
ะ
ขอบคุณมาก
กอดกันไกลๆ
อย่าอย่าลืมอย่าลืมชม
กอดแบบบลูทูธ
เอ่ออย่าลืมชมละครน้องเกรซนะคะ
กอดแบบบลูทูธ
เขาวานให้หนู
เป็นสายลับ
เป็นสายลับค่ะ
สายลับฝากด้วยครับ
อ่า
นะฝากด้วยนะร้านอาหาร
ค่ะ
ได้มา
ที่ญี่ปุ่นชื่ออะไรนะ
เอ่อชินไคซูชิครับ
อยู่ตรงตึกไหนอ่ะ
อ่า
อยู่ที่เอ่อตรงข้ามเดอะเซอร์เคิลพระรามห้า
อ่
อ่
ฝั่งตรง
า
าได้รู้
ข้ามอ่า
ชินไซเคิร์เคิล
ค่ะเอาเกรซขาเอาเอาคืนไปด้วยค่ะ
อ่ะ
อันนี้ขอไว้กินนะกัน
ขอบคุณครับเอ้ยแล้วก็มิ้นท์เนี่ยไอติมอร่อยนะผมเคย
ค่ะ อ่า
เอ้ยไอ้เจอเจอมิ้นไหม
กินเขา ขายให้น้อง
เออเออเออ
ไม่ไม่ค่อยเจอแต่ว่าไอติมน้องอร่อยมาก
เหรอ
มาก
มีหลายรสด้วย
เขาเอามาให้กินหรือไปซื้อเขา
ฉันชอบฉันฉัน
เขาเอามาให้กินถ้าให้ซื้อคงแบบไม่ได้กิน
ฉันชอบกินรสภูผา
หยอกหยอกคิดถึงหลาน
ชอบกินรสภูผา
เนี่ยเราเนี่ยมันไม่ใช่รถอันนั้นน่ะ
แฟน แฟนเขาหล่อเนี่ย
ฉันออกไปฉันออกไปกับเกสแป๊บได้ไหม
ตลอดเลยอะ
อะไรนะ
ปวดฉี่มากเลยอ่ะ
ให้พี่ก้องอยู่คนเดียว
อ่าได้ได้ไปก่อนไปนี่ปวดจริงใช่ไหม
บายบาย มิ้นบายบายเจอกัน
อ่ะเดี๋ยวเจอมิ้นก่อน
ขอบคุณครับทุกคนขอบคุณนะ
อ่า
ขอบคุณเกสค่ะ
ครับ
Kari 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 kari
อันนี้อันนี้เป็นเสียงขอบคุณนะเกรซ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่
อันนี้อันนี้เป็นเสียงซาวนะคะไม่มีคนอยู่เราอยู่กันไม่ถึงห้าคนค่ะ
ค่ะ
เป็นเสียงซาวเดี๋ยวกูตบปากเลยเนี่ย
Kari kari อร่อยจริงๆ
ค่ะ